ตั้น พิเชษฐ์ไชย ออกวงการไปรับจ้างขนดินแทน เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับตั้น พิเชษฐ์ไชยผลดี น้องชายของพระเอกหนุ่มหล่ออมตะอย่างติ๊กเจษฎาพรผลดี โดยตั้น พิเชษฐ์ไชย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตามรอยพี่ชายมีผลงานมากมายในวงการบันเทิง ปัจจุบันไม่ได้เห็นหน้าตั้น พิเชษฐ์ไชยสักเท่าไหร่ โดยผลงานเรื่องล่าสุดที่เจ้าตัวฝากไว้ ก็คือเรื่องดังดวงหฤทัย ซึ่งก็เชื่อว่ามีหลายๆคนที่คิดถึง และอยากจะเห็นผลงานของตั้น พิเชษฐ์ไชยอีกทางหน้าจออย่างแน่นอน ในส่วนของปัจจุบันหนุ่มตั้นก็ได้ทำงานในวงการบันเทิงโดยทำหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้ผลิตรายการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ Navigator ซึ่งเป็นรายการเดียวกับหนุ่มติ๊กที่เป็นพิธีกรนั่นเอง ถือว่าการใช้ชีวิตของทั้งสองหนุ่มพี่น้องนั้นเหมือนกันมาก หรืออาจจะเรียกอยู่ในสายเลือดก็ได้ เมื่อไม่นานมานี้หนุ่มตั้นล่าสุดหลังจากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบในหลายภาคส่วนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ล้วนได้ผลกระทบกันเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็เป็นหนุ่มตั้น พิเชษฐ์ไชยผลดีที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่ต้องหยุดงานเพื่อป้องกันความปลอดภัยต่อตัวเองและสังคม จึงต้องกลับบ้านเพื่อไปรับจ้างขนดินและต้นไม้ให้กับคุณแม่ของหนุ่มตั้น โดยหนุ่มตั้นได้โพสต์บนไอจีส่วนตัวว่า ช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนในสถานการณ์แบบนี้ผมก็ต้องรับจ้างแม่ ขับรถขนต้นไม้ขนกระถาง ขนดินไปพลางๆก่อนนะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ไม่ว่าใครก็ต้องขยันและดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้น รวมไปถึงหนุ่มตั้น พิเชษฐ์ไชยด้วย ที่มีทั้งความขยันอดทนและยังไม่เลือกงานอีก ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี และยังคงเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของแฟนๆอีกด้วย